ผมได้เห็นคลิปวิดีโออันหนึ่งที่ดีมากออกมาสักพักหนึ่งแล้วแต่ว่าไม่ค่อยมีใครรายงานเท่าไหร่นักเป็นคลิปวิดีโอที่ดูแล้วก็ซาบซึ้งใจมากวันที่ 7 มีนาคมท่านผู้ชมครับเมื่อเดือนที่แล้วเวลาบ่าย 2:40 น.ตำรวจจราจรโครงการพระราชดำริโดยพนักงานวิทยุได้รับการประสานงานจากศูนย์ควบคุมและสั่งการจราจรว่ามีรถยนต์ส่วนบุคคลสีบรอนซ์กำลังนำเด็กป่วยส่งโรงพยาบาลกรุงเทพคริสเตียนรถคันนี้กำลังจะขึ้นทางด่วนด่านบางนามุ่งตรงไปที่ด่านพระราม 4และมีที่หมายคือโรงพยาบาลกรุงเทพคริสเตียนที่สีลมขอให้ตำรวจจราจรโครงการพระราชดำริสนับสนุนอำนวยความสะดวกในเส้นทางท่านผู้ชมครับหลังจากได้รับแจ้งแล้วพันตำรวจตรีพีรวุฒิใหม่อ่องสารวัตรงาน 2 กองกำกับที่ 6 บก.จราจรโครงการใต้ 1 ร้อยตำรวจโทมานะจอกโคกสูงรองสารวัตรงาน 1 กองกำกับการ 6 บก.จราจรและร้อยตำรวจตรีศักดิ์ชายกระแสยานรองสารวัตรงานได้นำกำลังชุดเคลื่อนที่เร็วมีดาบตำรวจสุทินอินทโชติดาบตำรวจอาริยะป้อมค่ายและ10ตำรวจโทอัศวินยิ้มชูเดชวิ่งเข้าไปสนับสนุนในเส้นทางอันนี้โดยพันตำรวจตรีพีรวุฒิใหม่อ่องรอรับบริเวณเหนือด่วนท่าเรือส่วนอีกกำลังอีกชุดหนึ่งรอรับบริเวณที่ลงด่วนพระราม 4เมื่อพบรถคันดังกล่าวก็เลยเร่งอำนวยความสะดวกเปิดทางนำส่งถึงโรงพยาบาลกรุงเทพคริสเตียนถนนสีลมอย่างเรียบร้อยปลอดภัยท่านผู้ชมเชื่อไหมครับเมื่อส่งลูกถึงหมอได้ทันท่วงทีในช่วงเวลาความเป็นความตายซาบซึ้งมากพ่อเด็กลงจากรถคุกเข่ากราบตำรวจด้วยความขอบคุณอย่างที่สุดหาได้ยากมากท่านผู้ชมครับเรื่องเล็กๆแค่นี้เองแต่ผมอ่านแล้วผมซาบซึ้งใจอดไม่ได้น้ำตาคลอเล็กน้อยผมมีความรู้สึกว่าการทำหน้าที่ของตำรวจที่แท้จริงไม่จำเป็นถึงเป็นถึงระดับนายพลมาจากไหนถ้าตำรวจทำหน้าที่ตำรวจจริงๆรับใช้ประชาชนจริงๆประชาชนเขาจะเคารพและยกย่องด้วยใจจริงแต่ไม่ใช่ตำรวจที่ผมเอามาออกแล้วฉีกหน้ากากหลายๆคนในอดีตพวกนั้นคือตำรวจที่ชั่วผมเห็นใจตำรวจน้ำดีอย่างประเภทนี้เราควรให้การสนับสนุนมีอะไรที่ตำรวจน้ำดีได้ทำให้กับประชาชนแล้วถ้ามีข้อมูลส่งมาทางผมครับพวกเราต้องเชิดชูคนดีเอาไว้ต้องสนับสนุนให้คนดีได้มีโอกาสทำงานและต้องสนับสนุนให้กำลังใจกับคนดี